สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะ วันนี้ก่อนที่อ้ายจะไป ในเรื่องของพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ครับ
เรื่องของเด็กๆกันก่อนนะคะหลังจากที่เด็กๆไป ฝึกปฏิบัติอานาปานสติก็คือว่าการดูลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะคะที่ศูนย์ธรรมธานีครั้งนี้เนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่52นะคะอ้าย
ครับ อืม อืมอืม
เราจะไปฟังความรู้สึกของเด็กๆที่ปฏิบัติกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะไปฟังความรู้สึกของเด็กๆกันค่ะ
ครั้งแรกค่ะลมหายใจ จะสั้นๆแบบว่าเข้าก็สั้นออกก็สั้นแต่ว่าก็จะเข้าเร็วออกเร็ว ได้ สมาธินานขึ้นเพราะว่าเรานั่งแล้วเราต้องแบบว่าไอ้นี่นานใช่ไหมคะนั่งนานๆแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วมันต้องเงียบด้วยแล้วก็ต้องมีสมาธิ
ตอนแรกเนี่ยไม่ทราบว่าเขามีสำหรับผู้ปกครอง ก็เลยสนใจเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคย ฝึกสมาธิแบบนี้เลย ก็คือหลังจากนี้เราก็คงจะได้แบบพูดคุยสอบถามกันว่า แบบว่าในครอบครัวว่าเป็นยังไงบ้าง
ครั้งที่3ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้ความรู้มากขึ้นเยอะ หายใจเข้าสั้น หายใจออก ยาว เราได้สังเกตลมหายใจของตัวเราเองทำให้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่คิดว่าเชย
อ๋อผมปฏิบัติอยู่ประมาณ8 ปีแล้วครับ พื้นฐานของครอบครัวทุกครอบครัว ถ้าเราปฏิบัติเราเข้าใจตัวเอง ครอบครัวจะสงบ
ก็ติดใจจากครั้งแรกค่ะเลยมาเป็นครั้งที่สองก็ถ้าหายใจเข้าก็จะยาวค่ะถ้าหายใจออกก็จะสั้นคือเหมือนเราก็ต้องอยู่กับตัวเองว่ะค่ะพี่อยู่ที่แบบคือใจเราต้องนิ่งอะพี่ที่จะอะไรเงี้ยคือเราต้องมีสมาธิมันช่วยหลายๆเรื่องค่ะก็แบบว่าเวลาตัดสินใจอะไรเงี้ยเราก็จะมีสมาธิมากขึ้นหน่อยแบบคือตัดสินใจไม่ผิดพลาดอะค่ะ
ปฏิบัติค่ะ ถ้าเราไม่มาปฏิบัติเนี่ยเราได้แค่บอกว่าลูกไปปฏิบัติเถอะนะ แล้วเราไม่ได้เอาภาพที่เราเห็นเนี่ยไปใส่เขาเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจว่ามาปฏิบัติทำไมอ่ะมาปฏิบัติแล้วได้อะไรก็ไม่เห็นแม่ มีอะไรเลยแต่เขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเราเหมือนกัน
เห็นค่ะ
ค่ะก็อนุโมทนากับเด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่ส่งลูกหลานไปปฏิบัติในเรื่องของการฝึกสมาธินะคะแล้วก็แน่นอนครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็จะต้องฝึกด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหอยากให้ลูกหลานฝึกอย่างเดียวตัวเองไม่ฝึกเดี๋ยวพูดกับลูกหลานไม่รู้เรื่องเดี๋ยวลูกหลานถามหรือลูกหลานมีปัญหาแล้วก็ให้คำแนะนำไม่ได้เพราะสมาธิเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ดีกับทุกคนไม่ว่าจะอายุสักเท่าไหร่นะคะอ้าย
ครับ อืม ครับครับ ฮะ ครับ
เนี่ยเสียดายเหมือนกันที่เพิ่งรู้ช้าแต่ก็ไม่เสียดายเพราะว่ารู้แล้ว
เอ๊ะยังไงถ้าฟังแล้วงง
ค่ะ
ๆรู้สายไปก็ยังดีกว่าไม่รู้พูดตรงๆนะมะ
ถูกพูดตรงๆใช่
นะ ก็อย่างเงี้ยเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็52รุ่นที่แหม่มเล่าให้ฟังเนี่ยเอาเข้าจริงๆไม่ใช่ว่าอบรมเสร็จแล้วก็จบแค่นั้นเนี่ยนะผมคิดว่ามันต้องปฏิบัติมันต้องทำตลอด
ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมหรือว่าใครที่เคยไปพม่าหรือศรีลังกาเนี่ยก็จะเห็นว่าวัดที่นั่นเนี่ยเขาเปิดทั้งวันทุกวันแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งคือขอความกรุณาวัดช่วยเปิดวิหารเปิดศาลาให้ชาวบ้านได้เข้าไปด้วยนะฮะเพราะเวลาผมไปต่างจังหวัดเนี่ยผมไปบ่อยแล้วผมก็เช้าๆผมจะเดินไปหาวัดที่อยู่ใกล้ๆแม่มเพื่อว่าจะได้ไปไหว้พระตอนเช้า
อืม อืม เออ อืม
ก็จะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่
โอ
นอกจากท่านก็บอกว่าเดี๋ยวยังไม่มีงานเทศกาลอะไร
้ แม่เป็นคนหนึ่งอะถ้าไปวัดปุ๊บเนี่ยต้องไปที่โบสถ์ อยากจะไปกราบพระประธานไปนั่งมองเงียบๆนั่งสมาธิแล้วก็บางทีเราเห็นแบบหน้าพระพุทธรูปแล้วเนี่ยนะคะสงบอ่ะอ้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยที่ได้ธรรมะจากพุทธองค์
แล้วไปนั่งนะเงียบๆนะครับ ครับ แต่สิ่งหนึ่งไอ้มีความรู้สึกว่าถ้าวันไหนไอ้ได้กราบได้เห็นมันอย่างที่แม่เห็นนะมองพระเจ้าเนี่ย
ค่ะ
ขอบารมีว่าวันนี้กดฉันให้อยู่นะกิเลสที่จะเกิดขึ้น
<laughs>
<laughs> อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานนะบารมีพระองค์เนี่ยกดไว้นะถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยขอให้กดมันลงมา
เออ
<laughs> อย่าให้เกิดอะไรเงี้ยมันก็มีพลังนะ
เออ อืมอืม ค่ะ
มันมีพลังแม่ม
ถ้างั้นอ้ายต้องแบกพระประธาน <laughs> จะได้แบบว่าเห็นหน้าพระพักตร์ของพุทธองค์แล้วจะได้รู้สึกว่าโอ้กิเลสสยบอะไรอย่างนี้
กดลงไปกดลงไปนะ
นะคะ
เอามาขอมาในช่วงของพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้นี้เป็นนักปราชญ์ใน ศาสนาฮินดูพราหมณ์เป็นคนอินเดียฮะมีชื่อเสียงมากนะฮะชื่อ มันมทนาถศาสตรีท่านยกย่องแล้วก็ชื่นชมพระพุทธเจ้ามากท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์เผ่าพันธุ์ใหม่ขึ้นมา เผ่าพันธุ์แห่งผู้กล้าหาญทางศีลธรรมเผ่าพันธุ์แห่งผู้ภาคเพียรเพื่อความพ้นทุกข์ เผ่าพันธุ์แห่งพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้ท่านอาจารย์ศาสตรี เป็นนักปราชญ์ชาวฮินดูเนี่ยเป็นพูดไว้บอกว่าชาวพุทธนั้นคือเผ่าพันธุ์ใหม่ของมนุษย์
อืม
เนาะคำนี้ยิ่งใหญ่มากเลยอะนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะนะส่วนแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะคะแหม่มว่านะ จากที่เราฟังเนี่ย ได้รับเรียกว่าลิ้มรสพระธรรมแล้วอ่ะอ้าย
ครับอืม
นะเพราะว่าเวลาพูดคุยถึงพระพุทธองค์เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมพระพุทธองค์แบบว่าคิดได้ยังไงอ่ะนะคิดได้ยังไงอ่ะเขาว่าเขาเจ๋งเขาฉลาดแล้วเขายังคิดไม่ได้อ่ะ
ครับ เนี่ย ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราก้มกราบเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเราเป็นบุญกุศลเหลือเกินนะคะแล้วก็สิ่งที่พี่มี่ทำกับครอบครัวกับคุณพ่อนะ
อืม อืมอืม อ่า
ที่บอกว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวมักจะมีคู่ปรับกัน
อืม
แต่พี่มี่ก้มกราบเท้าคุณพ่อแล้วสุดยอดเลยนะ
อืมอืมอืมเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ไงเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่
อืม อืม ค่ะ
นะเผ่าพันธุ์แห่งพุทธะนะฮะ
ค่ะ อ่ะไปฟังเรื่องราวของพี่มี่หรือว่าคุณชัยวัฒน์สุวิทย์ศักดานนท์กันต่อเลยค่ะ เวลาคุณปฏิบัติธรรมเนี่ยแน่นอนเรายังเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็จะต้องมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามากระทบใจเราแต่ว่าจาก
ครับ
อืม
กุศลที่เราทำไว้ดีแล้วแล้วกุศลตัว
ครับ ครับ
อืม
นี้จะช่วยยกระดับจิตของเราเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ให้สูงขึ้นอีก
ใช่ครับ
อืม
แล้วเราก็มีพลังที่จะเดินหน้าปฏิบัติต่อไป
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
งั้นเราต้องถึงต้องทำกุศลทุกวัน
ทำตลอดครับสาธุทำไปเรื่อยๆเพราะว่า
เนี่ยฮะ ฮะฮะ
ทำให้
เราก็รู้เหตุแล้วครับ
อืม
มีเป้าไหมมีเป้าในการฝึกปฏิบัติธรรมหรือว่าอยากบรรลุธรรมนิพพานอะไรอย่างนี้
อืม <laughs> มียังไงก็ยืนยันบรรลุนิพพานสาธุสาธุหมด
สาธุสาธุค่ะค่ะค่ะ
อืม
ครับยืนยัน
อืมอืม
อ๋อ
นั่นก็เป็นเป้าหมายของพุทธนะ
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ
มันเป้าหมายพุทธเราก็เข้าใจแล้วไม่ต้องวนต้องเวียนแล้วก็น่าจะโอเคแล้ว
มันเป็นว่าเราก็ต้องนิพพาน เออเออ ฮะฮะ
สบาย
ครับครับผมฟัง
อืมอืม
ครับ
คุณมี่นะผมนึกถึงอันนี้ฮะแม่ชีเทเรซาผมชอบเล่าเรื่องนี้บ่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนที่แม่ชีเทเรซาท่านได้รางวัล Nobel Prize เนี่ยนะครับ
ครับครับ
มีองค์กรหนึ่งเป็นองค์กรบริหารบุคคลนะฮะในอเมริกาเป็นองค์กรใหญ่เลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ขอเชิญท่านไปบรรยายท่านแก่มากละ
ครับ ครับครับ
ก็บอกว่า แม่ชีขอให้พูดทัก10 นาทีก็พอ
ครับ
อืม
ว่าเราจะเอาหลักธรรมอันนั้นเป็นธรรมทางแง่ของคริสต์นะฮะมา
ครับ ครับครับ
ค่ะ
บริหารจัดการคนยังไงท่านขึ้นไปพูดท่านบอกว่า
ครับ อืม
พูดถึงบริหารคนเนี่ยท่านบอกว่าอันดับแรกเนี่ย
ครับ
คุณรู้จักพนักงานของคุณไหม
ครับ อืม
รู้นี่ไม่ใช่ว่ารู้ว่าชื่ออะไรตำแหน่งอะไรนะ
ครับครับครับ
ค่ะ
แต่รู้มากกว่านั้นว่าเขามีปัญหาไหมเหมือนกับเมียผัวมีทุกข์มากเลยคือมันต้องรู้จากเขามากกว่าที่เราคนทั่วไปรู้
รู้ใจ อ่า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  อ่าอ่าอ่า ครับ
และคำถามที่สองท่านบอกว่าท่านทิ้งคำถามไว้แค่ขอสองข้อให้ไปคิด
ครับ
แล้วท่านรักเขาไหม
อ่าโอเค
แค่นั้นท่านก็บรรยายเสร็จแล้วแล้วเขาก็เดินลงไปเขาบอกว่าแค่สองอันเนี่ย
ครับ
หลักการบริหารบุคคลไม่เคยเรียนมาเลย
แทงใจ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณมี่เดเจก็ใช้หลักซึ่งมันก็ตรงๆกันกับที่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
แม่ชีเทเรซาท่านพูดอะ
ใช่นี่ก็เป็นหลักในของพรหมวิหารสี่นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะ
เรามีความเมตตากรุณานะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
แต่วิธีการเนี่ย how to เทคนิคเนี่ย
ค่ะ ไอเนี้ย
ใช่
อาจจะเป็นนักเลงไปหน่อยหนึ่งคือมัน
โอ้โห ค่ะ
ใช่ใช่ต้อง
ใช่ไหม
คือผม
เออ
ยังมี
ไม่คือจริตเราเป็นคนแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องเป็นแบบนี้
ใช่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 ครูบาอาจารย์นี่ ตำหนิผมตลอด
เออเออ
ผมจริตอย่างนั้นครับจริต
ค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
อย่างนั้นตรงๆ
เอางี้แล้วทางสายกลางล่ะเราตอนนี้เราสามารถ
แต่ไม่มี
balance ตัวเองได้ไหม
ผมมองแบบนี้ถ้าเข้าใจทำคือนี่คือรูปกายที่
อ่า เออ
อืม
รูปปากนี่มันถามว่าเมื่อก่อนมึงกูเอาไหนมาเทียบสัญญานั้นเป็นตัวบอกไม่สุภาพ
เออ เออเออ
อืมอืม
ถูกไหมพี่
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
มันจริงอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออเออ
ใช่ไหมแล้วผมจะสนอะไรอ่ะ
เออ เออ
เออ
หูพี่ไม่ใช่หูผม
เออ
จิตผมไม่ใช่จิตพี่
เอา เออ
เออ
คนละจิตดวงเดียวกันอยู่ที่พี่ขุนไม่ขุนเรื่องของพี่นะไม่ใช่เรื่องผม
เออ
เรื่องของผมเรื่องของผมเรื่องของผม
เออ
ก็ ใช่ไหมก็เรื่อง
<laughs> เออ
เออเออเออ
ของผมอ่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นถามว่ามันไม่มีอะไรแปลก
ฮ่าฮ่า เออ
ครับประมาณนั้น
เออ
เออเออเออเดี๋ยวเมื่อกี้นี่บวช
ค่ะ
ครับ
สองครั้งใช่ไหมเมื่อ
ได้
ค่ะ
กี้เราพูดกันถึงบวชสอง
ได้ครับ ได้ครับ
บวชสองครั้งที่ก็
ครั้งนะ
ใช่ครับ
บวชสาม
ใช่ครับ
แต่จริงบวชสามใช่ไหม
ครับ ครับใช่ใช่ใช่
ครั้งที่สองนี่หมายความว่ามันก็ขยับขึ้นหน่อยละในแง่ของธรรมะนะฮะ
ครับ ครับครับ
เออ
แต่ก็ยังไม่ค่อยไปอันมากเท่าไหร่นะในส่วน
ครับครับครับ
อืม
ตัวคุณมี่ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
แต่ครั้งที่สามนี่เกิดจากอะไรไปบวชอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วก็มีเล็กน้อยนะในเรื่องความเครียดแต่ไม่มาก
อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าเฮ้ย ในจิตมันต้องเวียงไปเวียงมาแบบเนี้ย
ค่ะ
เราไปฝึกจิตดีไหม ฝึกให้มันแบบแน่วแน่ไปเลยดีกว่า
มันเริ่มชัดแล้วนะเป้ามีเป้าชัด
มีเป้าชัดแล้วก็เลยไปฝึกเลยดีกว่าไหนๆก็ว่างๆอยู่แล้วไปฝึกให้มันแน่วแน่ไปเลยว่ามันจะทะลุแค่ไหน นี่คือครั้งที่สาม
อันนี้คือครั้งที่สาม
ใช่ครับจริงๆแล้วมีเหตุจริงๆอะผมชวนพ่อผมบวช ผมอยากให้พ่อผมบวช ไปคุยแกแล้วแกไม่บวชแต่ผมพูดไปแล้วว่าผมจะบวชผมก็ต้องบวชแต่ก็สองประเด็น ฝึกจิตตัวเองด้วย
แล้วตอนนี้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
จำเป็นไม่จำเป็นต้องมีแล้ว
<laughs>
เฮ้ยมันจากเหตุนะพี่ยังไงก็เกิดจากเหตุนะ จะทะเลาะกับเราสร้างเหตุ ถูกไหมพี่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะมีเหตุ ถ้าไม่มีเหตุจะทะเลาะได้ไหมก็ไม่มี
ปิดเหตุ
ปิดเหตุซะ
ดับเหตุ
ใช่ปิดสิ่งที่เกิดเหตุเช่นไม่ไปอธิอโคจรไม่กินเหล้าเมายาพี่มันปิดเหตุหมดอโคจรยังไม่ไปจะมีสร้างเหตุอะไร
ของเก่าไง
เอาของเก่าเก็บกรรมเก่าเหรอพี่มองแบบกรรมเก่าใช่ไหม
ของเก่าเลย
มาก็ต้องรับตอนนี้จะรีบนิพพานไวๆพี่เข้าใจป่ะ
จะได้ใช้หนี้ให้หมด
มา
ใช่ไหมเพราะบางทีเนี่ยเราปิดเหตุนะเราไม่ไปสร้างเหตุใหม่ถูกป่ะแต่กรรมเก่าข้างในมันขึ้นมา
มี ถูกเข้าใจแต่ก็ต้องรับไวๆ
รับไวเลย
ยิ่งมาหนักๆก็ยิ่งจบไวดีเพราะอะไรมันสร้างเหตุอย่างไรได้ผลอย่างนั้นมันเป็นปกติ
พอเหตุมาปุ๊บเราพลิกเลย
มันไม่ใช่กรรมเก่าชาติแล้วนะกรรมเก่าชาติแล้วก็ชุดหนึ่งกรรมเก่าปัจจุบันที่ก่อนหน้านี้นี่ก็เทียบอยู่นะเราไม่รู้นะระหว่างทางเนี่ยมีใครเกลียดผม ชังผมมั่งเราก็ไม่รู้เราไปทำอะไรใครมั่ง
ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราเองก็ยังคงสุดโต่งอยู่แต่ว่าสุดโต่งเรื่องของธรรมะเพราะฉะนั้นการที่คนที่อยู่รอบๆตัวของเราเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่เครียดไม่ทุกข์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเบาไปเยอะเลยทีเดียว
เมื่อก่อนนี่รอบตัวผมลำบากแน่
กระแสของเราที่ส่งออกไปตอนนี้อย่างน้อยที่สุดก็มีเมตตาก็มีเรื่องดีๆ
เมตตาอย่างเดียว
ใช่ไหมคะถึงแม้ว่ามันยังขัดใจบ้างเพราะบางทีบางคนยังไม่พร้อมไง
ใช่ครับใช่คนรอบตัวบางคนยังไม่พร้อมยังฝึกไม่ถึง
ใช่ไหมแต่บางทีเขาขัดใจเราไม่ได้ไง
ใช่ใช่แต่พยายามสั่งสอนพยายามบอกกล่าวชี้แนวแต่สุดท้ายนะ
ค่ะ
จิตที่เขามีปัญหาแบบนั้นเราได้ฝึกนะ
ถูก
เราได้ฝึก
คือทุกอย่างเกิดมาเพื่อฝึกเราทั้งนั้น
ฝึกเราทั้งนั้นคือการที่เราจะทะเลาะเบาะแว้งเราต้องฝึกอดทนต้องมีขันติอยู่ในใจเสมอเพื่อไม่ให้มันบานปลายผมนี่ไวมากปัจจุบันไวมากนี่มีเรื่องให้ฟังนะผมไปเปิดธุรกิจแล้วไปพูดง่ายๆลงทุนแล้วไม่ได้ดังทุนดังเป้า วันแรกที่ไปเห็นสถานที่แล้วเห็นว่าไปไม่ได้นะผม โหทุกข์ไป2 วันอันนี้ระหว่างทางนี่ยังมีทุกข์อยู่2 วันนะซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ผมไม่มีอาการ
แต่ดีนะที่เกิดขึ้นอ่ะ
แต่เกิดขึ้นดีเนี่ยเพื่อทดสอบว่าเฮ้ยธรรมะเราขันนะ นี้ผมก็ทุกข์นอนไม่หลับเลยนะความทุกข์มันอยู่ข้างในอ่ะปลอบใจยังไงก็ไม่รอดถ้าเราไม่ทำใจเราเองถูกป่ะ ผมก็ไปปรึกษาครูบาอาจารย์ไปหาหลวงพี่นี่แหละ ผมนี่เวลามีปัญหานะ ไปหาครูบาอาจารย์อย่างเดียวเลยโชคดี
โชคดีจริงเลย
วันนี้เนี่ยพูดแบบต่อหน้าประชาชนเลยนะต้องหาครูบาอาจารย์ยังไงต้องมีไม่มีคุณไม่มีที่พึ่ง
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะมีอะไรก็ระบายใน Facebook
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นะเราต้องหากัลยาณมิตร
ใช่ครับ
หาครูบาอาจารย์ที่ดี
เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรต้องคบบัณฑิต
ค่ะคบบัณฑิต
มงคล38ประการก็ชัดอยู่แล้ว ผมไปหาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์พูดยังไงพูดอยู่แค่2 คำ
ค่ะ
ไอ้อนิจจังใช่ไหมคำว่าอนิจจังความไม่เที่ยงอนิจจังวัฏสังขาราเนี่ย ผมแค่นี้ผมไอ้ธรรมะที่มันมีฝืนถูกอยู่แล้วพี่สว่างเลย จบ ไอ้2 วันที่ทุกข์หายเมื่อคืนนอนหลับ
แค่คำเดียวอนิจจัง
อนิจจัง นี่อนิจจัง
ที่จริงเราก็รู้นะอนิจจัง
จริงๆมันรู้แต่ขุ่นไงพี่ไอ้ตัวสัญญาไอ้ความปรุงแต่งมันบังอยู่ทั้งคืนน่ะนอนไม่หลับไม่นอนนี่คือผมโชคดีแต่พอสังเกตใช่ไหมไอ้ธรรมะเป็นการสังเกตอ่ะแต่สังเกตอะไรไม่ใช่สังเกตกายที่สังเกตจิต จิตล้วนๆเลย แล้วหลังจากนั้นก็โอ้พอมันเก็ตที่ตั้งแต่เนี่ยผมร้องไห้เลยนะโง่เอง อนิจจังความไม่เที่ยงไอ้แฟนผมก็บอกว่าเฮียมันโลภผมบอก ผมไม่ได้โลภแค่หวังแล้วไม่ได้ดังหวังอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิมันเกิด ไม่ใช่เงิน เขาไม่รู้แต่ผมก็บอกอาจารย์ไม่ใช่เงินแต่พอแกพูดเที่ยงกับเงินกับโลภคนละเรื่องกันนะ ผมดับเลยหลังจากนั้นนอนหลับสบายจนถึงวันนี้ ผ่านมาไม่กี่เดือนนี่เอง เจ๋งมากแจ๋วมากแจ๋วพุทธเจ้าธรรมะพุทธเจ้า
ใช่ใช่คืออย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลา ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีฝึกมาโดยตลอดเนี่ยนะคะแล้วมันหลุดไปบ้างมันเรื่องปกติ
ปกติ
ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วมันก็ต้องมีเหมือนกับคติธรรมให้กับตัวเองใช่ไหมคะ แล้วงั้นแม่ตอนนี้ก็มีความสุขมากเลย
โอ้ผมว่ามีความสุขมาก แต่พ่อผมมีความสุขมากกว่า
มากกว่า
เพราะว่าไม่ได้คาดหวังผมแบบนี้เลยเห็นไหมพี่มันพลิกยิ่งกับพลิกอันนี้เขารับอยู่แล้วไง รับอะไรก็ได้พี่เขาเข้าใจไหมจิตเขาเนี่ยต่างกัน
ค่ะ
พ่อผมมีความสุขมากกว่าอีกเพราะอะไรไม่คาดหวังกับลูกคนนี้แล้ว ทุกวันนี้นะพูดตรงๆนะพี่หลังจากบรรลุ ครั้งสุดท้ายที่ครั้งที่3นะพี่ผมนี่กับพ่อเนี่ยขัดแย้งกันมาตลอดผมลูกคนกลาง ผมจะรู้สึกน้อยใจอยู่ตลอดชีวิต คือกดดันมากอันนี้พี่ก็โอเคพ่อก็เอาใจน้องก็เอาใจเราแม่งคนกลางยังไงก็ถูกกดดันถูกต่อว่าอยู่เสมอ อันนี้ ผมทะลุตรงหลังจากที่ออกมานะพี่
ค่ะ
ผมกราบเท้าพ่อแม่งทุกวันเลย วิธีแก้พี่ก็จะแบบแก้ที่ตัวเอง ไม่แก้ที่เขาเขาจะคิดยังไงเรื่องของเขาจิตเขาเป็นกุศลไม่กุศลเป็นกิเลสเป็นอัตตาแบบไหนไม่สน กราบอย่างเดียว
อะไรทำให้เราคิดถึงวิธีนี้ได้คือกราบเท้าพ่อทุกวัน
ครูบาอาจารย์ผมเฮ้ยออกไปเนี่ยออกแล้วไปล้างเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมสอน ผมล้างมันก็แค่วันนี้แล้วหลังจากไปต่อมาล้างไงบ่อยๆล้างไม่ได้เว้ยกราบทุกวันดีกว่า อย่างนี้ ผมนี่เจอตามห้างตามในถามลูกน้องผมได้บนห้างสรรพสินค้าบนที่ไหนก็ช่างเจอปุ๊บกะปั๊บไม่สนต่อหน้าอินหน้าผมใครที่จะดูจะมองแล้วคนไม่สน
อันนี้คุณพ่อคนเดียวหรือคุณแม่ด้วย
คุณพ่อคนเดียว แม่แค่กอดก็รู้มองตาก็รู้แล้วไงพี่ก็ได้ป่ะ
คือ
คือแม่เนี่ยเขาไม่หนีกันแล้ว
ไม่จำเป็นแล้วพี่แค่นี้ก็รู้แล้ว
แต่ละครอบครัวส่วนใหญ่บางทีมีคู่ปรับนะ
ใช่คู่ปรับ
แม่ลูก กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคู่ปรับกันอยู่นะอันนี้คู่ปรับกับพ่อ
ใช่คู่ปรับอย่างแรงเลย วิธีชนะแกไม่ใช่ชนะใจแก ชนะตัวเองเขาคือพ่อเราเรากตัญญู เราแสดงว่าเราไม่ได้มีคิด ก้าวล่วงเกินอยู่แล้วทำให้เห็นเลยทั้งใจและกาย
ครั้งแรกที่ก้มกราบพ่อ
แน่นอนแกก็ต้องสุข แต่พ่อเป็นเสือไงเป็นกระทิงแบบผมเนี่ย ไม่ร้องไห้ไม่แสดงออกผมก็เหมือนกันผมก็จะไม่แสดงออก
พ่ออาจจะคิดว่าอ๋อวันแรกที่สึกมากราบพ่อก็โอเค
โอเคแต่แกคิดแค่วันเดียว
แค่วันเดียว
ผมรับประกัน
ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผมรับประกัน
ใช่ไหมใช่ไหม
ตั้งแต่บวชครั้งที่3เนี่ยน่าจะ2 ปี 3 ปีได้แล้วประมาณนั้นทุกวันนะพี่
ค่ะแต่เชื่อว่านะคะว่าเรา เรื่องนี้ต้องมีคนพูดถึงแน่นอนว่าเจอที่ไหนยังไงก็ก้มกราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผมเชื่อว่าเยอะโดยมากไม่ถาม
ไม่ถาม
เป็นชมสิ่งที่ผมได้จากการกราบพ่อนี่นะเฮ้ยเจ๋งตรงนี้ว่าลูกน้องผมอะโทรมาหาผมเฮียครับร้องไห้แบบเละเทะเลย ร้องสะอึกสะอื้นเฮียครับเฮียครับขอบคุณเฮียมากๆนะครับผมไปกราบแม่ผมแล้ววันนี้ผมเห็นตัวอย่างจากเฮียโอ้โหเรา พี่เข้าใจภาพนะ จิตเราโหแบบเฮ้ยมันเอาเป็นตัวอย่างเว้ยหลังจากที่เห็นนะพอผมกราบต่อหน้าลูกน้องหมดนะ
สิ่งที่พี่มี่พูดในวันนี้เนี่ยนะคะความรู้สึกของพี่มี่เนี่ยรู้สึกอย่างไรเพราะว่าเราคงจะไปรู้สึกกับคนคนนั้นเนี่ยไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะเป็นเรื่องปัจจตังเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะวันนี้พี่มี่เองก็คงจะสร้างกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะคะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพี่มี่ด้วยนะคะที่อุตส่าห์มาคุยกับเราถึงที่นี่เพราะจริงๆแล้วอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าเพื่อที่จะทำบุญกุศลร่วมกัน
ใช่ครับ
ในแง่ของธรรมะเนี่ยแค่รู้แก้ปัญหาไม่ได้ ต้องทำนะต้องปฏิบัติต้องฝึกแล้วไม่ใช่ฝึกแล้วหยุดนะมันต้องฝึกไปเรื่อยๆ
ใช่อย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องนะ
ฝึกให้ต่อเนื่องนะ
พอลมกระโชกมาทีนึงมาทีเซไปนะ
นิดเดียวเองตั้งต้าไม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
พอดีมีหลักยึดมีหลักยึดไว้เอาละครับให้กำลังใจนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะเราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ